สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องผีเวียดนามค่ะ ผู้แต่งคือทองปราย สตูดิโอค่ะ หนูประทับใจเรื่องตึกเก่าค่ะ ในหน้าที่ 54 ค่ะ ย่านนี้บรรยากาศคึกคักจังเลย ที่นี่คือถนนตาเฮียน มาฮานอย ก็ต้องมาเที่ยวที่นี่ให้ได้สักครั้ง พวกตึกเก่าตรงนี้ดูคลาสสิกดีเนอะ ใช่แล้ว ฉันเคยเจอในอินเทอร์เน็ตที่นี่เจ๋งมากเลย ห้องอื่นๆเขาเปิดค้าขายกันคึกคัก แต่ทำไมห้องนี้ถึงปิดเงียบ ฉันเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงหน้าต่าง เราคงเสียงดังเกินไป ตึกนี้มีคุณตาคนนึงพักอยู่คนเดียวจ้ะ ลูกหลานแกย้ายออกไปหมดไปไหนกันหมด แต่แกไม่ยอมไปไหน เพราะผูกพันกับตึกนี้ ไม่มีอะไรหรอก นั่งไปเถอะ ปิดหน้าต่างเสียงดังขนาดนี้ คุณตาอาจไม่พอใจอะไรพวกเราหรือเปล่า ไม่ต้องคิดมากหรอก คนแก่ก็แบบนี้แหละ อย่าไปสนใจเลย อยู่ดีๆ หลอดไฟแตกได้ไง มืดไปแล้ว เอานี่ เปิดไฟฉายจากมือถือก่อน อุ๊ย ตกใจหมดเลย กันเย็นก่อนนะ อะไรกันนักหนานะคุณตา เฮี้ยนจริงๆเลย คือความจริงคุณตาแกตายไปนานแล้ว ปกติก็ปรากฏตัวแค่เงาที่หน้าต่าง ไม่เคยทำอะไรรุนแรงแบบนี้ สงสัยวันนี้พี่ขวางโต๊ะหน้าบ้านแกเลยโมโห เพราะแกหวงที่ของแกมาก ล่ำลือกันว่าก่อนคุณตาสั่งเสียให้ลูกหลานฝังศพไว้ที่ใต้ตึกนี้เลยนะ ว้าย กลัวแล้วค่ะ พวกเราขอโทษ จบแล้วค่ะ หนูเด็กหญิงอณัชญา เชื้อดีค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ มาจากโรงเรียนสอาดเผดิมวิทยาค่ะ ขอบคุณค่ะ